ฮัลโหลแม่
ฮัลโหล
ได้ยินเปล่า
ว่า เออมา
ขอสูตรน้ำยากุ้งอีกทีนึง
ว่าไงก็ใส่แมสอะ
ขอสูตรน้ำยากุ้งอีกทีนึง
ไปไหน
น้ำยากุ้งน้ำยากุ้ง
น้ำยากุ้ง
เอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะ
เอาแบบละเอียดละเอียดนะก็แกะกุ้งก่อนไปซื้อกุ้งมาก่อนเนี่ย
<laughs> อันนั้นก็ละเอียดไปไปซื้อมาแล้ว
ละเอียดไปอะ
ได้กุ้งมาประมาณเกือบครึ่งโลกุ้งขาว
ครึ่งโล
เออครึ่งโล
ครึ่งกิโลแกะแล้วใช่ไหม
ยังรวมเปลือก
มันต้องแกะกุ้งก่อน
อ่า
แกะกุ้งแล้วก็ กุ้งครึ่งโล เอาน้ำสักสองแก้วต้มใส่ ไข่ใส่ใบมะกรูดใส่หัวหอมใส่กระชาย
อ่า
น้ำสักสองแก้ว
อ่า แล้ว
อืม สองแก้วนะสองแก้วเต็มเต็มเลยนะ
อ่า
เออใส่ตะไคร้ใบมะกรูดไข่ชายหัวหอม
โอเคพอแล้ว อืม
ตั้งน้ำเดือดแล้วเทกุ้งใส่ต้มให้เดือด
โอเค
อืมต้มไม่ขาตะไคร้เอ้ยต้มไอ้ต้มน้ำก็เครื่องก่อนให้มันเดือดหอมก่อนนะ
อ่า
ค่อยใส่กุ้งอ่ะ
อ่า
ท็อปนี่อันนี้รุดใส่แม่ดิ้งเนี่ย เออใส่แล้วก็ใส่กุ้งแล้วพอเดือดเดือดกุ้งสุกแล้วยกลง
อ่า
แล้วก็เอากระชอนอ่ะสงแต่เนื้อกุ้ง
อ่า
แล้วน้ำนั่นเอาไว้คาหม้ออยู่งั้นนะ
อ่า
อย่าลืมไข่กระชายมันต้องทุบ กระชายหัวแข็งๆด้วย ทั้งรากทั้งหัวเนี่ย
อ่า
พอสงกุ้งแล้วก็เอามากุ้งมาปั่น
อ่า
แล้วน้ำพริกแกงใช้พริกแกงส้มอ่ะ
อ่า
พริกแกงส้มอ่ะ
ส้มอย่างเดียวเหรอ ต้องปนไหม
ใช้พริกแกงส้มแต่แกงเผ็ดมันจะเหม็น
อ่าพริกแกงส้มอย่างเดียว
พริกแกงส้มสัก 10 บาทนึงก็ได้อยากได้เผ็ดก็เอา15 บาทแกงส้มอ่ะมีใช่ไหม
มีก็คือแค่สักช้อนสองช้อนพอไม่ต้องถึงขีดใช่ปะ
เออ เออไม่เผ็ดมากเออ
อืม
นะปั่นไปก็ปรุงเลย
อืม
แล้วก็เอาน้ำในนั้นน่ะเติมให้มันเหลวๆน้ำในหม้อต้มกุ้งอะ
อ่า
เออน่ะเติมให้มันเหลวๆมันจะได้ปั่นเดี๋ยวฟู
อืม
เออเนี่ยปั่นไปแล้วก็น้ำกะทิ
อ่า
ปั่นไปแล้วนะแล้วก็เท เทเทใส่หม้อตั้งหาก
อ่า
แล้วก็เอาน้ำต้มกุ้งอะมาล้างล้างก้นเครื่องปั่นเทใส่ไปน้ำยาเลย
อ่า อ่า
เทไปใส่ที่เนื้อกุ้งปั่นไปก็พริกแกงเลยเทไป
อ่า
แล้วก็พอมันเหลวๆแล้วนะ
อ่า
มันเหลวๆแล้วก็ใส่กะทิ
อืม
ตั้งไฟใส่กะทิ
อืม
เปิดไฟกลางๆนะอย่าให้มันเดือดพล่านพุ่งไม่ได้นะ
โอเค
เออแล้วพอมันเดือดเสร็จแล้ว ใส่ใบมะกรูดอ่อนฉีกใบมะกรูดใส่แล้วก็ทุบกระไชายกระชายใส่อีก
อ่า
อืมแล้วค่อยๆเติมถ้ามันข้นไปก็เติมน้ำต้มกุ้งไปจนหมดที่เขาเรียกว่าน้ำปลาต้มเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
อืม อย่าให้มันเหลวมาก
อืม
อืมน้ำต้มกุ้งอย่าเพิ่งทิ้ง
อ่ะ
นะแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลนิดหน่อย
อืม
เออแค่เนี้ยอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วอะ
อืม
แล้วกระชายกระทุบใส่ต่างหากใช่ไหม
เออทุบใส่ในหม้อน้ำยาต่างหากแล้วก็ตั้งไฟจนให้มันเดือดชิมเอา
โอเค
ค่อยๆโรยกะทิไปเรื่อย
สูตรเด็ดเลยป่ะ
ๆฮะ
สูตรเด็ดเลยป่ะอันเนี้ย
โอ้ย สูตรหม่อมสามหยอย
เออ <laughs> โอเค โอเคแค่นี้แหละ
เออ
จุ๊บจุ๊บ